สวัสดีเด้อจ้า เอื้อยตุ๊กตาพาฝันค่ะ พ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ เบิ่งนั่งคักๆ ก่อนดู พ้อกันกับเอื้อยก็มีเด้อค่ะ คลิปประจำเฮือนเอื้อยค่ะ เอื้อยก็สิบอกว่า มาเด้อจ้าเด้อ มาดื่มกาแฟดำกับเอื้อยตุ๊กตาพาฝันเด้อจ้า หรือว่าภาษาญ้อบ้านเอื้อยค่ะ ภาษาญ้อบ้านเอื้อย มา เอื้อยนะพาฮ้องเด้อบัดนี้ พร้อมแล้วบ่พ่อแม่พี่น้องก็ได้ เพิ่นก็สิบอกว่า มาเด้อจ้าเด้อ โอ้ย จะแม่นมีแฮงค่ะพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย มาเด้อจ้าเด้อ มากินกาแฟดำกับเอื้อยตุ๊กตาพาฝันเด้อจ้า มีแฮงแท้ มา เอื้อยนะพาฮูบกาแฟดำนี่มาเด้อ มีแฮง มีแฮงค่ะ มา วันนี้ก็ค่อยๆ จิบกาแฟไปนำเอื้อยเนาะ ไป เบิ่งนั่งจบเจียวก็แม่ค่ะ มันเบี้ยวเด้อค่ะนี่ นั่น มันเบี้ยวแล้วก็มันตาเหล่เด้อเนาะ เพิ่นก็นี่เนาะ ขนาดเบิ่งกล้องอย่างที่เบิ่งผิด เบิ่งไปทางซ้ายทางขวา วันนี้ก็จิบกาแฟดำกับเอื้อยค่ะ มาค่ะ อันหยังว่ามื้อนี้หั้น ทางกรมอุตุนี่ค่ะเนาะ เพิ่นสิบอกว่าประมาณ 8 โมงกว่าฮอด 9 โมงกว่านี่สิมีแดดออกตอนเช้าๆ เด้อจ้ะ แล้วหลังจากหั้นสิเป็นอากาศครึ้มๆ ว่า ก็แสดงว่าอันจักหน่อยช่วงบ่ายๆ ไปนี่ก็ มันก็สิเป็นอากาศขมุกขมัวน่ะเนาะ เอื้อยว่าเนาะ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังมีแดดออกอยู่ค่ะ ก็บ่แน่ เดี๋ยวจักหน่อยคำว่าอัน แดดพัดยังบ่ลับ เอื้อยน่ะพาไปนั่งข้างนอกจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ใส่เสื้อหนาๆ เด้ แล้วก็ไปนั่งเด้ แต่ก็เป็นอากาศเย็นเด้ค่ะ ทางเฮือนเอื้อยนี่ เป็นอากาศเย็นอยู่ มื้อเช้าตื่นมานำสนามหญ้าน้อยเอื้อยนี่ยังมีน้ำแข็งเกาะอยู่ค่ะ เอื้อยก็เหลียวเบิ่งอยู่ เอื้อยก็เลยถามแฟนเอื้อยว่า มันน้ำแข็งบ่วะ หรือว่ามันเป็นน้ำหมอก หรือว่าน้ำแข็งเด้หั่น ละว่าหั่น เพราะว่ามันเย็น เมื่อคืนนี้มันเย็นอยู่ วันนี้ก็เลยแดดเลยมาออก ก็เลยพัดก็เลยละลายไป ก็บ่ติหรอกค่ะเนาะ แต่ว่าช่วงนี้มันก็ยังเป็นหน้าหนาวอยู่เสีย แต่ว่าก็มีบางมื้อที่ว่าอากาศดีก็ดีอีหลีเด้อค่ะ อากาศดีก็เอ็ดหั้นเอ็ดนี้ เอ็ดสวนเอ็ดตัวใดค่ะ มื้อนี้เอื้อยก็น่ะไปเอ็ดสวนต่อเอื้อยก็ได้ เพราะว่าเอื้อยเอ็ดหยังบ่แล้ว เอื้อยเอ็ดได้แล้วทีนี้มันเลยอากาศมันเย็นนะค่ะเนาะ มันหนาว เอื้อยก็เลยเข้ามา ก็ได้สองมื้อติดๆ กันแล้วเด้อค่ะ เอื้อยทำสวนนะ ทีแรกว่าเห็นเป็นอากาศดีก็ออกไปบัดนี้แป๊บเดียวก็เป็นอากาศเย็นก็สู้บ่ไหวค่ะ ก็เลยเข้าบ้าน เย็นน่ะไปปลูกดอกไม้ต่อเด้อค่ะ เอื้อยก็ได้ เพราะว่ายังปลูกบ่แล้ว มันเย็นเมื่อวานนี้ตอนแลงๆ แล้วเป็นอากาศเย็นก่อน แต่ว่าแดดออกก็คือเป็นอากาศดีเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าบัดออกไปข้างนอกมันเป็นอากาศเย็นเสีย อันนี้ก็กินกาแฟกันก่อนบ่เนาะค่ะเนาะ ทักทายกันก่อน สวัสดีกันก่อนเนาะค่ะเนาะ เป็นสิเลอนอนหลับฝันดีอยู่บ่ เสียงค่ะ ก็ตื่นขึ้นมาก็เอ็ดหั้นเอ็ดนี้เนาะค่ะเนาะ ผู้เลออยู่วันหยุดก็ทำงานบ่ได้ไปก็อยู่เฮือนเนาะค่ะเนาะ อยู่กับครอบครัวเนาะค่ะเนาะ อันผู้เลอมีงานต้องทำก็หน้าที่ก็ปฏิบัติก็ต้องไปแม่นบ่ ต้องไปทำงานเนาะ แต่ว่าบ่ค่อยมีลมปานใดค่ะ ที่เหลียวเอื้อยเบิ่งทางนอกนี่ ที่เอื้อยเหลียวเบิ่งนี่บ่ค่อยมีลม แดดจ้าอยู่ แดดจ้าอยู่ก็เบิ่ง กินกาแฟหมดซะก่อนแม่เนาะค่ะเนาะ คุยกันม่วนๆ เนาะค่ะ อันมาเบิ่งเอื้อยนำกะเบิ่งอันผู้ดอกไม้บักใหญ่ค่ะ ใส่แล้วสดชื่น อย่าเว้าหลายเนาะค่ะเนาะ แค่คลิปกินกาแฟก็คือมันเป็นคลิปสั้นๆ แบบ คือมันเป็นคลิปแบบสั้นๆ แบบผ่อนคลายเนาะ แบบง่ายๆ สบายๆ เด้อ เอา บัดนี้ก็เซาเด้อค่ะเนาะ เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ